สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาของ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครที่ถือบัตรคนจนหรือมีแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็กลุ่มอาชีพอิสระนะครับ ก็คุณอนุวัฒน์ตรงนี้นะผมได้ตัดคลิปช่วงที่เขาพูดคุยไลฟ์สดนะครับ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มาให้ฟังนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้ครับ ส่วนใครที่ต้องการ เอ่ออ่านเองรับฟังแบบเอ่อเนื้อหาเข้าใจง่ายแล้วก็แบบรวดเร็วนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปได้ที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ ที่มุมขวาบนตรงนี้เลยนะครับ ที่ลูกศรชี้อยู่ตรงนี้เลยนะ ช่วยกดเข้าไปกันหน่อยนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ฟังข่าวพร้อมๆกับที่ผมจะทำคลิปวิดีโอเนี่ยมาพูดคุยฟังพร้อมกันนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็รับฟังคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยพร้อมกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ที่ลูกศรขวาบนนี้คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ โอเคครับ ถ้ากดกันแล้วนะครับ
ทีนี้คุณก็ต้องยินยอม คุณต้องยินยอมว่าให้รัฐเข้าไปตรวจสอบ รายละเอียดของคุณ คุณสมบัติของคุณ ทำไมถึงต้องตรวจสอบ เพราะมันมีเจ็ดข้อที่คุณจะต้องถูกตรวจสอบว่าเข้าเกณฑ์หรือเปล่า นั่นก็คือเป็นคนไทยอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ไม่มีมาตรา สามสิบสาม ไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่ข้าราชการการเมือง ไม่ได้รับเงินบำนาญ ที่สำคัญก็คือว่าคุณจะต้องมีรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อปี เอา สิบสอง ไปหารนะครับ ว่าต่อเดือนคุณเท่าไหร่ และเงินฝาก อันนี้แหละฮะมาใหม่ เงินฝากต้องไม่เกินรวมทุกบัญชีนะ ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท นี่เป็นเรื่องใหม่นะครับ มิฉะนั้นแล้วเขาถึงบอกว่าต้องให้คุณยินยอมว่าจะขอเข้าตรวจสอบบัญชี พอตรวจสอบเสร็จปั๊บ วันที่เท่าไหร่ วันที่ห้ากุมภาพันธ์ ให้คนละครึ่งกับเที่ยวด้วยกัน ไปตรวจสอบใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม คีย์ข้อมูลเข้าไปครับ วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะฮะ ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เยียวยาหรือเปล่า มันก็จะขึ้นมาตอบเลยนะครับ ว่าคุณคุณสมบัติไม่ครบเพราะอะไร คุณนู่นนี่นั่นเพราะอะไร หรือคุณได้เงินเยียวยา แต่ไม่ได้ได้เป็นเงินสดนะฮะ แล้วเงินก้อนนี้จะไปไหน เงินก้อนนี้นะครับ อ้าว โอเค เงินก้อนนี้ก็จะโอนเข้าเป๋าตัง โอนยังไง โอนทุกเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน เอาขออภัย ขออภัยค่ะ โอนทุกสัปดาห์ครับ โอนทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน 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 แต่จะมีรอบแรกที่คุณได้ สองพัน ก็คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับคุณจะได้ สองพัน ก่อนเพราะว่า บัตรคนจนเขาออกไปแล้วไงห้ากุมภาถูกไหมฮะพออันนี้มาออกช้ากว่าเขาก็เลยทบเข้าไปเป็น สองพัน แต่ว่าสัปดาห์ต่อไปก็คือเป็น หนึ่งพัน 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 จนครบ เจ็ดพัน ด้วยกันนะครับ อืมถูกไหมฮะอ่ะจนครบ เจ็ดพัน อันนี้เนี่ย ถามว่าอ้าว พอไม่ได้ให้เป็นเงินสดแล้วเนี่ยเกาหัวเลยทุกคนเกาหัว ไม่ได้ให้เป็นเงินสดแล้วพวกคนละครึ่งกับเที่ยวด้วยกัน ที่ได้โอนเงินเยียวยาผ่านทาง เป๋าตังเนี่ย ใช้ผ่าน G Wallet เนี่ยจะใช้ยังไงเขาบอกว่าให้เขาไปคุณไปใช้ในไหนใน ร้านธงฟ้าร้านคนละครึ่ง แล้วก็ร้านต่างๆที่ร่วมรายการใช้บริการขนส่งสาธารณะอันนี้ยังไม่รู้เลยว่าระบบมันจะเป็นยังไงถ้าไปใช้ในรายการขนส่งใช้วินใช้รถจักรยานยนต์อันนี้สงสัยว่าพวกพี่วินรถจักรยานยนต์ถ้าจะให้กลุ่มนี้เข้าไปใช้บริการคุณเนี่ยคุณก็ต้องไปลงทะเบียนด้วย ผิดหวังเสียใจอย่างแรง อ้าวอันเนี้ยถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือคนละครึ่งแล้วก็เที่ยวด้วยกัน ที่คุณไม่ต้องลงแต่คุณจะถูกคัดกรอง แล้วก็ให้เงินเป็นสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน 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 ซึ่งขอย้ำนิดนึงนะครับว่า มันไม่ได้อยู่ในบัญชีคุณตลอดนะครับคุณครับทุกกลุ่มสามกลุ่ม ทั้งบัตรคนจนนู่นนี่นั่นมันไม่ได้อยู่ในบัญชีคุณตลอดนะครับมันมีระยะเวลาในการจับจ่ายใช้สอยนะฮะคุณจะต้องจับจ่ายใช้สอย ไม่เกินสามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับ ไม่เกินสามสิบเอ็ดพฤษภาคมคุณต้องจับจ่ายใช้สอยนะฮะหลายคนบ่นผิดหวังอย่างแรงเลย ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะมาอีกกลุ่มหนึ่งฮะ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณที่ขอบชมนะฮะ พอดีวันนี้งานเยอะมากแล้วก็เลิกดึกด้วยพี่ขออภัยที่มาไลฟ์ดึกนะฮะแต่ก็อยากจะอธิบายด้วยฟังจริงๆผมนัดแหล่งข่าวไว้ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมเสร็จงานไม่ทันต้องขออภัยท่านท่านผู้ใหญ่ในกระทรวงการคลังด้วยนะครับ มาคนที่ลงทะเบียนใหม่วันไหนอ่ะมีคนถามมา ลงทะเบียนใหม่นะครับคนที่อยากได้เยียวยา สามพันห้าร้อย บาทสองเดือนด้วยกันขอบคุณ เจ็ดหมื่น คนที่ดูอยู่ตอนนี้ คุณจะต้องลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ย้ำนะครับ ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม อย่าไปลงในแอปนู่นนี่นั่นที่มาส่งมาก่อนหน้านี้อันนั้นปลอมนะฮะอย่าไปลง รอเว็บจริงๆของทางกระทรวงการคลังเดี๋ยวหน้าตาผมจะโพสต์ให้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ลงวันไหนลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ตื่นแต่เช้านะครับ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มย้ำครับคนที่เป็นกลุ่มมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบอิสระพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่ที่เป็นหมอนวดหรือแม้กระทั่งกลุ่มเกษตรกรนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณได้รับผลกระทบกับโควิดรอบนี้ แล้ว คุณคิดว่าคุณน่าจะได้คุณเข้าไปลงทะเบียนเลยนะฮะ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม นะครับพอลงทะเบียนเสร็จปั๊บยี่สิบเก้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์คุณต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เพราะปกติแล้วลงแล้วเนี่ยให้กรอกรายละเอียดข้อมูลใช่ไหมแล้วสิทธิ์ว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยตรวจสอบสิทธิ์วันไหนตรวจสอบสิทธิ์ก็คือเข้าไปในเว็บเดิมนะฮะ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม ตรวจสอบสิทธิ์แปดกุมภาพันธ์ฮะ แล้วมันก็จะขึ้นเลยนะครับว่าคุณขาดคุณสมบัติไม่ได้หรือว่าคุณได้เงินเยียวยา แต่ไม่ได้ได้เป็นเงินสดนะครับ เงินก้อนแรกจะโอนเข้าทางเป๋าตังใน G Wallet นะฮะก็คือวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ โอนเป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน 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 ถูกไหมฮะสัปดาห์ละ หนึ่งพัน แล้วให้คุณไปใช้จ่ายคือ ร้านประชารัฐ ร้านธงฟ้า ร้านคนละครึ่ง แต่ใช้ เท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่จำกัดครับใช้เท่าไหร่ก็ได้ คุณจะใช้ห้าร้อยเลยคุณจะใช้พันหนึ่งคุณจะใช้ร้อยหนึ่งก็ได้ ใช้ไปเลยฮะสำหรับคนที่ได้รับการโอนผ่าน G Wallet นะฮะ ไม่มี limit การใช้ครับเพียงแต่ว่ามี limit ว่าคุณต้องใช้ก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสี่นี้ นี่ฮะสามกลุ่มผมแยกย่อยให้อธิบายง่ายๆจะได้ไม่มึนงงนะฮะหลายคนอาจจะผิดหวังไม่เป็นไรครับเพราะอะไรเพราะว่ามุมมองของเรากับภาครัฐแตกต่างกันรัฐต้องการให้กระตุ้นการใช้จ่ายเพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อไปได้แต่ในเราก็คือหนี้สินชั้นเยอะค่าน้ำค่าไฟค่าประปานู่นนี่นั่นโอ้โหค่าเงินกู้นอกระบบค่าไฟแนนซ์ค่าโอ้โหต่างๆมากมายอยากจะได้เป็นเงินสดแต่ครั้งนี้เยียวยาไม่ได้ได้เป็นเงินสดนะฮะ สามกลุ่มวันนี้ฟังแล้วนะฮะ มีข้อสงสัยถามมาได้ซึ่งหลายคนมีข้อสงสัยมาก่อนหน้านี้ตาผมเหลียวไปดูไม่ทันนะฮะ เจ็ดหมื่น กว่าคนขอบคุณนะฮะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาฟังนะฮะ ก็วันนี้ก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรครับดีกว่าไม่ได้อะไรสองเดือนด้วยกันนะครับ เจ็ดพัน บาทไม่ได้ได้เป็นเงินสดนะครับ อืม ขออนุญาตกินข้าวไปด้วยหิวยังไม่ได้กินเลยนะครับสงสัยถามได้นะครับ พรุ่งนี้คงมีรายละเอียด ลงในหนังสือพิมพ์เยอะ ยังไงหรือลงในเว็บไซต์เยอะเข้าไปหาข้อมูลได้ถ้าผมตอบอะไรได้ก็จะตอบนะฮะ วันนี้ลง TikTok ให้ช้าไปด้วยขออภัยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆชัดเจนค่ะผมพยายามจะ จัดหมวดหมู่แล้วก็มาอธิบายให้ทุกๆคนฟังง่ายๆฟังให้ทุกคนเข้าใจนะฮะ ถ้าไม่เข้าใจสอบถามได้ถ้าตอบได้จะตอบนะครับบางคนตอนนี้กำลังสงสัยว่าเอ๊พี่ เป๋าตังหรือว่า G Wallet จริงๆอ่ะ มันโอนเงินกลับไปในบัญชีได้นะ จริงๆได้ แต่ผมไม่รู้ว่ารัฐจะล็อกตรงนี้หรือเปล่าพอโอนมาเสร็จปั๊บล็อกห้ามโอนกลับบัญชีไหมอันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดคงมาต่อๆไปนะฮะ รายละเอียดชัดเจนนะครับสำหรับสามโครงการนี้เออไม่ใช่หนึ่งโครงการคือเราชนะ แต่แบ่งเป็นสามกลุ่มเพื่อให้อธิบายง่ายๆหลายๆคนจะได้สนใจนะฮะผมเนี่ยได้โพสต์มีน้องประชาสัมพันธ์กระทรวงการคลัง เขาส่งรายละเอียด ระยะระยะเวลาทำมง timing อะไรต่างๆมานะฮะ ก็ผมแปะเอาไว้ในเพจแล้วไปหาดูหาฟังหรือว่าศึกษารายละเอียดกันได้นะฮะ ขออภัยที่ไม่ได้ตอบใน inbox นะครับเพราะว่าวันนี้ทำงานเยอะมากตอบได้บ้างไม่ได้บ้างขออภัยแต่ว่าวันนี้ผมก็พยายามจะแยกย่อยรายละเอียดให้ขอบคุณที่แชร์กันนะครับ ข้อมูลดีๆครับเอ่อกลุ่มอื่นเดี๋ยวคงต้องรอดูมาตรการเยียวยากลุ่มอื่นนะครับ วันนี้สงสัยคนจะหัวร้อนกดโกรธกันเยอะนะฮะเพราะว่ายนคนเข้ามาดูเยอะของผมกดหัวใจก็พอนะ <laughs> ไม่ต้องกดโกรธนะครับมีอะไรสงสัยถามได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นนะฮะ ฟังดูฝากเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะครับฝากเปิดให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังด้วย ทีนี้หลายคนก็จะมีคำถามแหละอ้าวแล้วกลุ่มที่ เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีจะทำยังไง ก็วันนี้ฟังจากกระทรวงการคลังเขาก็มองว่ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในกลุ่มของบัตรคนจนนะฮะ ถูกไหมฮะอ๋อบัตรคนจนนะฮะเอ่อจริงๆเนี่ยมันครบกำหนดจะต้องทำปีนี้แต่พอโควิดมาเลื่อนไปก่อนไม่มีกำหนดนะฮะมิฉะนั้นใครที่เข้ามาสอบถามผมว่าบัตรคนจนจะทำเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่เลื่อนไปก่อนนะครับรอสถานการณ์โควิดแล้วมาว่ากันใหม่ นะฮะอืม ทักทายครับทักทายทุกคนผมอาจจะมาดึกหน่อยนะวันนี้ขออภัย มันมัน งานมันวันนี้มันดึกมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมมาดึกหน่อยนะฮะถ้าใครอยากจะฟังนะครับตั้งแต่ต้นกลับไปรีฟังได้นะครับฟังหลายๆรอบนะฮะรายละเอียดวันนี้ผมอาจจะยังให้รายละเอียดไม่ชัดเจนมากนักนะครับต้องขออภัยด้วยสวัสดีทุกๆคนนะครับ เข้าใจว่ามาดึกเกินไปแล้ว ขออภัยฟังที่หลังได้ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับยินดี ยินดีรับใช้และบริการนะครับอาจจะผิดผิดพลาดพลาดไปบ้าง ขออภัยครับถ้าได้สิทธิ์ผ่านแล้ววันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ งวดแรกได้เท่าไหร่คะ พี่หนุ่ม สิทธิ์อะไรครับ รับเงินสิบแปดกุมภาพันธ์ครับ รับสิบแปดกุมภาพันธ์ตรวจสอบสิทธิ์วันที่แปดและรับเงินสิบแปดกุมภาพันธ์นะจ๊ะ สำหรับกลุ่มคนที่เอ่อลงใน เราชนะแล้วก็อยู่ในคนละครึ่งแล้วก็เที่ยวด้วยกัน จะได้เงินนะฮะสิบแปดกุมภาพันธ์มีเฉพาะกลุ่มแรกเท่านั้นเองนะครับบัตรคนจนที่จะได้ก่อนนะครับบัตรคนจนจะได้ห้ากุมภาพันธ์นำไปก่อนหนึ่งสัปดาห์นะฮะ แต่นอกนั้นก็เดี๋ยวเขาทบต้นทบดอกไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเงินนี้มันไม่ได้ให้เป็นเงินสดมันเข้าไปอยู่ในบัตรคนจน ไม่ได้มี limit ว่าคุณจะไปซื้อของอะไรเท่าไหร่นะฮะก็ใช้ได้มีเท่าไหร่ก็ใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้ให้หมดก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมไม่งั้นเสียดายฮะหรือถ้าคุณใช้ไม่หมดมันก็ เขาหมดโครงการสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ เสียงแหบเสียงแห้งวันนี้ใช้พลังงานเสียงเยอะนะฮะไปถ่ายรายการเกมแจกเงินมา อืม ยินดีครับยินดีครับวันนี้มาดึกขออภัยด้วยก็ ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกๆคนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมคงจะต้องไปนั่งอธิบายในอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนั่นก็คือ TikTok นะฮะ ไปดูได้ในอนุวัต TikTok นะครับก็จะอธิบายใกล้ๆกัน หนุ่มเจ๊ ขอลุงพลนิดนึง อืมเอาเยียวยาก่อนไหมอ่ะเดี๋ยววันหลังมาเล่าเรื่องลุงพลแต่ลุงพลผมก็ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะอันนี้ยอมรับนะครับ อืมเพราะว่าตอนนี้มันก็มีทั้งดราม่ามีอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่เรื่องคดีก็เอ่อ ค่อยว่ากันนะฮะเรื่องของคดีก็ใกล้เข้ามาแล้วฮะคดีนะฮะประมาณสักกุมภานี่นะฮะ คดีของบ้านกกอก มีคำถามส่วนตัวจะรบกวน แชทหน่อยได้ไหมโอ้ยังอ่านไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าข้อมูลแชทส่งมาเยอะมากนะฮะผมตาลายผมขอโทษนะฮะผมใส่สายตาไม่ค่อยดีไม่ฉะนั้นถ้ามองจากโทรศัพท์มือถือมันแสงสว่างมากๆผมจะแสบตาผมเลยค่อนข้างตอบน้อยฮะขอโทษพี่ๆใน inbox ที่ส่งเข้ามาถ้ามีเวลาเช้าๆเวลาผมเข้าห้องน้ำก่อนไปอ่านข่าวผมจะนั่งตอบนะครับแล้วก็กลางคืนผมกลับจากงานมาก็จะมานั่งตอบให้นะครับ ถ้าตอบหมดนะขออภัยบางคนที่ไม่ได้ตอบอย่าน้อยใจนะขอโทษทีนะครับโอเคนะครับสำหรับที่พี่น้องๆนะครับลุงป้าน้าอานะครับที่อยู่ในแฟนเพจอนุวัฒน์จัดให้นะครับมาช้าแต่ก็มานะครับก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบขอบคุณทุกคนนะครับดึกแล้วก็ยังมาติดตามมาฟังกันอยู่นะครับข้อมูลเดี๋ยวผมจะพยายามจะมาไลฟ์สดอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับอธิบายง่ายๆให้เข้าใจครับ ขอบคุณครับ ขอกินข้าวแล้วครับสวัสดีครับ